ครับสวัสดีครับผมธเนศ อิงสกุลรุ่งเรืองนะครับผู้จัดการส่วนเทคโนโลยีภาคอุตสาหกรรมบริษัทปตทจำกัดมหาชน ในโครงการนี้ก็เป็น เอส ไอ ทำโครงการ ไอ ดี เอ Platform ให้กับทาง Lion ประเทศไทยนะครับ เอส ไอ เนี่ยคือผู้ให้บริการ ที่จะมาทำบริการระบบต่างๆ เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเข้ากับ ตัวระบบการผลิตให้มีประสิทธิภาพนะครับระบบตัว utility ต่างๆ เพราะฉะนั้น เอส ไอ เนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการจะหาเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นด้านเทคโนโลยีฮาร์ดแวร์หรือตัวซอฟต์แวร์เนี่ยมาช่วยเหลือ ลูกค้ากลุ่มอุตสาหกรรม เพื่อจะ พัฒนาตัวเองมุ่งสู่ สี่จุดศูนย์ ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับบทบาทของ เอส ไอ เนี่ยมีความสำคัญกับภาคอุตสาหกรรมอย่างมาก เพราะว่า เอส ไอ เนี่ยจะต้องช่วยเหลือเข้าใจโจทย์ของทางภาคอุตสาหกรรมก่อนนะครับก่อนที่จะดีไซน์ตัว โซลูชันต่างๆนะครับโดยทั่วไปแล้วจริงๆ เอส ไอ เนี่ยจะมีโซลูชันแต่ความสำคัญของการที่จะต่อยอดและช่วยเหลืออุตสาหกรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยคือเราต้องเข้าใจว่าจริงๆแล้วอุตสาหกรรมเนี่ยมี pain point อย่างไร อย่างเช่นของที่ Lion เนี่ยเขาไปประเมินตัว ไอ ดี โฟร์ ใช่ไหมครับเขาพบว่าเขามี Smart Facility ที่เขาต้อง improvement ต่างๆพอเมื่อพอเรารับโจทย์ตรงนั้นแล้วครับเรามีการเข้าไปพูดคุยกับทางผู้บริหารบริษัท Lion เราถึงจะออกแบบตัว solution ไม่ว่าจะการออกแบบการติดตั้งการใช้ material ต่างๆ หรือว่ามูลค่าโครงการที่เหมาะสมที่ทางโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยรับได้นะครับในเรื่องของการต่อยอดในการพัฒนาตัวเองเมื่อเสร็จปุ๊บเราก็ทำการออกแบบมีการพูดคุยปรับนะครับ solution ให้เหมาะสมตามความต้องการ อีกขั้นหนึ่งเพราะบางครั้งเนี่ยเราเหมือนเราเข้าใจแล้วเราออกแบบมาต่างๆเนี่ยแต่เราขาดการสื่อสารอีกรอบนึงว่า solution ที่เราออกแบบเนี่ยมันตรงจุดหรือเปล่า ก็มีการปรับพูดคุยกันจนเราออกแบบ solution ที่มีความที่จะพร้อมในการให้บริการและแล้วก็มูลค่าโครงการเหมาะสมและที่สำคัญก็คือปลอดภัยกับสภาพมาตรการต่างๆในโรงงานด้วย จึงถึงเริ่มต้นของการให้บริการ ทีนี้ตลอดเวลาการให้บริการนะครับก็จะมีการพูดคุย นอกเหนือจากระดับผู้บริหารแล้วต้องเข้าถึง operation ว่า รับฟัง pain point operation เหมือนกันว่าเทคโนโลยีตัวนี้มาให้เขามีข้อข้องใจหรือเปล่า ก็ทำการช่วย เอส ไอ นะครับต้องช่วย clarify บุคลากรให้กับทางโรงงานลูกค้าด้วยว่ามาแล้วไม่ได้มาทำให้เขาตกงาน หรือแต่มันช่วยเหลือต่างๆ แล้วนอกจากที่จะไป clarify เขาแล้วครับ ก็ต้องทำให้ เรารับโจทย์ของทางภาค operation ด้วยขึ้นมานำเรียนกับทางผู้บริหารของทางลูกค้า เพื่อปรับจูน solution หรือวิธีการออกแบบการดีไซน์อื่นๆ อย่างเช่นตัวแพลตฟอร์มต่างๆ ให้เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นทาง engineer ใช้อย่างไรนะครับตัว operation ใช้แล้วมันเกิดขึ้นอะไร เพราะฉะนั้นระดับความเข้าใจของบุคลากรต่างๆเนี่ยมีความสำคัญและเราต้องเข้าถึงตรงนั้นนอกเหนือจากนั้นพอเราเข้าใจตรงนั้นแล้วสามารถออกแบบให้กับทางโรงงานเนี่ยไป ให้กับทางบุคลากรเนี่ยเข้าไปอบรมคอร์สไหนบ้าง เพื่อจะยกระดับให้โรงงานลูกค้าทำการ transformation เข้าสู่ สี่จุดศูนย์ ได้อย่างแท้จริง ครับวันนี้อันนึงสิ่งที่อยากฝากให้ เอส ไอ อื่นก็คือท่านต้องเข้าใจว่าการประเมิน ไอ ดี โฟร์ เนี่ยประเมินแบบไหนอย่างไร สิบเจ็ด มิติมีอะไรบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทาง สวทช หรือทาง เนสด้า เนี่ยเขาเขามีโครงการตัวนี้อยู่แล้ว เอส ไอ ควรจะต้องเข้าไปเข้าใจตรงนี้ด้วย เพื่อปิด gap ทุกมิติให้กับทางโรงงานอุตสาหกรรม การที่คุณเข้าใจการประเมินปุ๊บ คุณเขารู้จัก Best in Class คุณเข้าใจกระบวนการทั้งหมด การที่เราจะออกแบบ solution ต่างๆ ให้เหมาะสมกับทางลูกค้าที่เราไปเจอเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถต่อยอดและคิดได้หลากหลายมากขึ้นครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะเชิญแล้วก็ค่าใช้จ่ายพวกนี้ครับทางสวทชอย่างปัจจุบันก็ให้การสนับสนุนรวมถึง นอกเหนือจากนั้นเราได้รับการสนับสนุนจากทางสวทช และภาครัฐก็มีส่วนอื่นๆ อย่างเช่นทางพพหรือว่าทาง บี โอ ไอ ต่างๆ พวกนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วภาคการสนับสนุนเนี่ยกลุ่มอุตสาหกรรมประเทศไทยเนี่ยยังเข้าไม่ถึงหลายโรงงานนะครับจากการที่ปตทให้บริการไปกับทางลูกค้ามากมายเนี่ยพบว่าหลายลูกค้าเนี่ยไม่ได้เข้าใจถึงการภาคสนับสนุนพวกนี้เราก็ต้องมีการเชื้อเชิญหรือการ จูงใจนะครับให้กับทางภาคอุตสาหกรรมเหมือนกันเพราะว่าการลงทุนทุกอย่างในปัจจุบันในภาค การแข่งขันทั้งนี้ยากเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นการสนับสนุนเป็น key driver อันหนึ่งที่สำคัญก็เลยจะฝากให้ เอส ไอ ต่างๆเนี่ยช่วยเหลือ มีการพูดคุยกับทางภาครัฐมากขึ้นนะครับการเข้าไปเป็นสมาชิกอย่างเช่น เอฟ เอ็ม ซี Member ต่างๆ การทำงาน collaboration ร่วมกันไม่ว่าจะมาหาปตทก็ได้นะครับเราจะทำงานร่วมเป็นเครือข่ายในการช่วยเหลือกันในการยกระดับอุตสาหกรรมให้มีความมั่นคงมากขึ้นครับ ปัจจุบันจริงๆ เอส ไอ มีค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าเนื่องจากปัจจุบันอุตสาหกรรมของประเทศไทยเนี่ยล้มล้มหายตายจากไปเยอะเหมือนกัน เอส ไอ ก็ ก็มีจำนวนที่น้อยลงและก็มีจำนวนแต่อย่างไรก็ตามก็จะมีคนที่จับเทคโนโลยีใหม่ๆจากทางต่างประเทศมาก็จะมีเข้ามาใหม่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยประมาณ เอส ไอ เนี่ยผมในในส่วนตัวผมยังคิดว่าไม่ได้น้อยยังไม่ได้น้อยลงนะครับก็มีคนที่พยายามที่จะเข้ามา เพราะเราเห็นว่าโอกาสของการที่โรงงานเนี่ยประเทศไทยเนี่ยสามารถจะต้องไปสู่ สี่จุดศูนย์ เนี่ยมีมากเพราะฉะนั้นก็จะมีทางผู้ประกอบการหรือบริษัทอื่นๆที่อยากจะผันตัวเข้ามาเป็น เอส ไอ เนี่ยค่อนข้างเพิ่มเติมขึ้นมามากเรื่อยๆรวมถึงการเข้าใจเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเนื่องจากถ้าเราเข้าใจ pain point โรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเขามีความรู้เรื่องของเทคโนโลยีน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เอส ไอ ก็จะมี จำนวนเพิ่ม นะครับมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตาม เอส ไอ ที่มีความเข้าใจเนื้องานเข้าใจลูกค้าเนี่ยก็จะ อาจจะมี ไม่ครบทั้งหมดในจำนวน เอส ไอ ที่เข้ามาใหม่เพราะฉะนั้นก็ก็เลยอยากว่าเข้ามามาเข้ามาทำงานร่วมกันเพื่อจะได้เข้าใจแล้วก็ ทางสวทชต่างๆหรือว่าทาง ที จี ไอ พวกนี้ครับเขาจะมีตัว หลักสูตรที่จะทำให้ เอส ไอ แข็งแกร่งขึ้นด้วยนะครับก็เป็น เอส เอ เป็นหลักสูตรต่างๆพวกนี้ก็อยากให้เข้าไปเข้าร่วมเพื่อจะได้ เวลา ลูกค้าก็ต้องประเมิน เอส ไอ เหมือนกันฉะนั้น เอส ไอ ที่ถูกการเข้าอบรมพวกนี้ครับก็จะมีความเชื่อมั่นจากทางภาคอุตสาหกรรมมากขึ้นด้วยครับ